ธันวา ให้กำลังใจ กรีนอัษฎาพร เผยความรู้สึกเตรียมบินไปเรียนต่อตปท.ก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกสาวคนสวย กรีนอัษฎาพรได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ เผยถึงสาเหตุการเลิกธันวาซึ่งหลักๆเผยว่าตนเองพร้อมที่จะคบต่อเรื่อยๆ แต่ทางด้านฝ่ายชายบอกไม่มีความสุขเลยเธอเองก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเลยตัดสินใจจบรักครั้งนี้ แต่ก็ยังพูดคุยกันแบบพี่น้องปกติ แน่นอนว่าหลังจากที่เปิดใจแฟนคลับหลายคนก็ให้กำลังใจต่อเนื่อง ล่าสุดในไอจีสาวกรีน ได้ออกมาเผยความรู้สึกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว พร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วคร่าและในวันต่อมาธันวาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ซึ่งกรีนได้เผยว่าไปเรียนภาษาหาประสบการณ์อยากพักผ่อนด้วยที่เกาหลี